กลับมาพบกับผมอีกครั้งในช่วงผ่ากระแสโลก เป็นช่วงที่จะนำเสนอท่านผู้ชมด้วยกับการวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารในแง่มุมที่ต่างและสร้างสรรค์ เพื่อการก้าวทันกระแสโลกครับ ท่านผู้ชมครับ สถานการณ์ทางการเมืองในโลก muslim ที่ดำเนินอยู่นั้น มีสัญญาณบ่งบอกว่า ด้านหนึ่งกำลังดำเนินไปสู่ภาวะที่มีวิกฤตมากยิ่งขึ้น ส่วนอีกด้านหนึ่ง วิกฤตนั้นกำลังจะบรรเทาเบาบางลง ในด้านที่กำลังดำเนินไปสู่ภาวะที่มีวิกฤตมากขึ้น ก็คือรัฐบาลของประเทศบาห์เรน ซึ่งได้ประกาศถอนสัญชาติของท่านอายาตุลลอฮ์เชคอีซาบินกอเซม นักวิชาการศาสนาระดับสูงของบาห์เรน ก่อนที่เราจะพูดคุยกันต่อไปในเรื่องนี้ ต้องขอให้รายละเอียดต่อท่านผู้ชมในเบื้องต้นก่อนครับว่า ประเทศบาห์เรนนั้น เป็นประเทศซึ่งเป็นเกาะที่อยู่นอกชายฝั่งประเทศซาอุดิอาระเบียในอ่าวเปอร์เซีย มีระบบการปกครองด้วยระบบกษัตริย์ก็คือตระกูลอัลคอลิฟะห์ซึ่งเป็น muslim ซุนนี ส่วนประชากรร้อยละ 80 นั้นเป็น muslim ชีอะห์ ความจริงแล้วประชาชนบาห์เรนกับประชาชนของประเทศซาอุดิอาระเบียนั้น ก็คือคนแผ่นดินเดียวกันครับ แต่ได้ถูกจักรวรรดินิยมอังกฤษแบ่งแยกการปกครอง โดยยกบาห์เรนให้กับตระกูลอัลคอลิฟะห์ปกครองไปส่วนซาอุดิอาระเบียนั้นได้ถูกยกให้กับตระกูลอัลซาอุดเป็นผู้ปกครอง ประชาชนบาห์เรนและประชาชนของซาอุดิอาระเบียที่อยู่ตามชายฝั่งตะวันออกของซาอุดิอาระเบียนั้น เป็น muslim ชีอะห์เหมือนกัน และมีความรักความผูกพันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การถูกแบ่งแยกให้อยู่คนละประเทศ ไม่ได้ทำให้ความผูกพันนี้ลดลงแต่อย่างใดครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยครับว่าแล้วเชคอีซากอเซมผู้นี้เป็นใคร มีบทบาทความสำคัญอย่างไร ที่เมื่อถูกถอนสัญชาติจากรัฐบาลบาห์เรนแล้ว จะทำให้เกิดวิกฤตการเมืองระลอกใหม่ในตะวันออกกลาง อายาตุลลอฮ์เชคอีซากอเซม เกิดเมื่อปีคริสต์ศักราช 1938 ครับ หลังจากจบการศึกษาทั้งในสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านและอิรักแล้ว จึงเป็นครูสอนหนังสือในโรงเรียนของรัฐบาล ปีคริสต์ศักราช 1972 ท่านได้เป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญของบาห์เรน โดยยังทำหน้าที่สอนหนังสือควบคู่ไปเหมือนเดิม ท่านเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการ ปกป้องบรรดาเยาวชนให้หลุดพ้นจากกับดักของแนวคิดที่เป็นมาร์กซิสต์และลัทธิทุนนิยมของตะวันตก ในช่วงเวลาที่แนวคิดเหล่านั้นได้ไหลบ่าเข้ามาสู่สังคม muslim โดยนำเสนอแนวคิดทางศาสนาด้วยวิธีการที่สอดคล้องกับโลกยุคปัจจุบันที่มีความดึงดูดใจเป็นอย่างมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนชัยชนะของการปฏิวัติอิสลามในสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่าน และหลังจากชัยชนะ โดยที่จุดยืนต่างๆของท่านนั้น เป็นไปในทิศทางของการสนับสนุนและการได้รับแรงบันดาลใจจากการปฏิวัตินี้ และปฏิบัติตามแนวคิดของท่าน Imam โคเมนีผู้สถาปนารัฐอิสลาม ต่อมาเมื่อปีค.ศ. 1994 ในช่วงเวลาที่ประชาชนชาวบาห์เรน เริ่มเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องสิทธิอันชอบธรรมของตน ท่านก็ได้ให้การชี้นำที่จำเป็น และก่อตั้งสภานักวิชาการอิสลามในบาห์เรนขึ้น เมื่อปีคริสต์ศักราช 2004 เพื่อชี้นำอย่างถูกต้องแก่ประชาชนในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความทุจริตความเสื่อมทรามทางศีลธรรม และความเบี่ยงเบนที่กำลังพุ่งเป้ามาสู่บรรดาเยาวชนทุกวิถีทาง การให้ความรู้แก่ประชาชนในด้านความคิด ความเชื่อที่ถูกต้องทางด้านศาสนา การอบรมขัดเกลา การสร้างคนรุ่นใหม่ที่มีความเข้มแข็งในแง่ของการปกป้องรักษาหลักการความเชื่อที่ถูกต้องของชีอะห์ การมีจริยธรรม และการขัดเกลาที่สูงส่งทางศาสนา ก่อนหน้านี้รัฐบาลบาห์เรนก็ได้ควบคุมตัวของเชคอาลีซัลมาน นักวิชาการศาสนาและนักการเมืองคนสำคัญของบาห์เรนไปหนึ่งคนแล้ว จนปัจจุบันยังไม่ได้รับการปล่อยตัว และกระบวนการยุติธรรมก็ยังไม่ได้คืบหน้าไปถึงไหนครับ การยกเลิกสัญชาติของท่านอายาตุลลอฮ์เชคอีซาบินกอเซมครั้งนี้ มีสัญญาณบ่งบอกหลายประการด้วยกันครับ ประการแรกก็คือผู้ปกครองของบาห์เรนนั้น เริ่มกดดันประชาชนของตนเองในการเรียกร้องสิทธิทางการเมือง ซึ่งดำเนินมาอย่างยาวนาน และรัฐบาลของซาอุดิอาระเบีย ก็ได้ส่งทหารเข้าไปช่วยรัฐบาลของบาห์เรนนั้น ปราบปรามประชาชนของตนเอง ประการที่ 2 รัฐบาลบาห์เรนได้รับความกดดันมาจากประเทศซาอุดิอาระเบีย และสหรัฐอเมริกาให้หาทางยุติวิกฤตการณ์ในประเทศให้ได้ คำถามที่ตามมาก็คือว่า เหตุใดจึงเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้น ในขณะนี้ คำตอบก็คือ ขณะนี้การเคลื่อนไหวของกลุ่มisisในซีเรียและอิรัก ซึ่งเป็นผู้เสนอภาพด้านความรุนแรงของอิสลามไปสู่ชาวโลกกำลังถูกปราบปรามจนเกือบหมดสิ้นแล้ว ในขณะที่ภาพการต่อสู้เคลื่อนไหวแบบสันติวิธีไม่ใช้ความรุนแรงของ muslim อีกฝากหนึ่ง ยังคงดำเนินอยู่ต่อไป เช่นการเคลื่อนไหวในบาห์เรน การต่อสู้ป้องกันตัวเองจากการรุกรานของชาวเยเมนจากซาอุดิอาระเบียด้วยความอดทน การเข้าร่วมต่อสู้เพื่อต่อต้านกลุ่มisisร่วมกับทหารของประชาชนทั้งในซีเรียและอิรักเป็นต้น ความเคลื่อนไหวของ muslim สองกลุ่มที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนี้คือภาพสะท้อนที่แสดงให้เห็นจริงในภูมิทัศน์การเมืองโลกฝ่ายหนึ่งนั้นฆ่าทำลายล้างจริงรุนแรงเหี้ยมโหดกับอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นประชาชนในปกครองของรัฐบาลต่อสู้เรียกร้องด้วยความสันติอหิงสาและไม่เคยตอบโต้ฝ่ายผู้ปกครองด้วยความรุนแรงป่าเถื่อน นอกจากนี้แล้วภาพการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายมีผู้นำไปเชื่อมโยงกับสำนักคิดทางศาสนาในอิสลามนั่นก็คือฝ่ายซุนนีกับฝ่ายชีอะห์ซึ่งความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เรื่องของความขัดแย้งระหว่างนิกายของซุนนีกับชีอะห์เลยครับเพราะนั่นเป็นเพียงวาทกรรมที่นำมาใช้เพื่อสร้างความร้าวฉานความแตกแยกขึ้นในประชาชาติอิสลามและในที่สุดผลประโยชน์ก็จะตกอยู่กับผู้วางแผนให้เกิดความแตกแยกขึ้นเพียงแต่ว่าวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นฝ่ายผู้ถูกปกครองหรือผู้ถูกกดขี่นั้นเป็นประชาชนซึ่งเป็น muslim ชีอะห์ส่วนฝ่ายผู้ปกครองหรือผู้ที่กดขี่นั้นเป็น muslim ซุนนี และพฤติกรรมของผู้ปกครองที่แสดงตัวว่าเป็น muslim ซุนนีก็ไม่ได้เป็นไปตามคำสอนของอิสลามไม่ว่าจะด้วยสำนักคิดใดๆทั้งสิ้นครับ ท่านผู้ชมครับในความเป็นจริงแล้วเรื่องการจับกุมนักการศาสนานักต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานทางศาสนาและทางการเมืองนั้นมีมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องครับและโชคไม่ดีที่ฝ่ายผู้เรียกร้องสิทธิดังกล่าวมักจะเป็นฝ่าย muslim ชีอะห์และฝ่ายผู้ปกครองก็มักจะเป็นฝ่ายซุนนี เริ่มตั้งแต่การจับกุมเชคอิบรอฮีมอันซักซากีผู้นำ muslim สายชีอะห์แห่งไนจีเรียซึ่งมีชีอะห์อยู่ประมาณ5ล้านคนโดยรัฐบาลไนจีเรีย เหตุการณ์จับกุมครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตกว่า300คนปัจจุบันยังไม่มีใครทราบชะตากรรมของเชคอิบราฮิมแต่อย่างใดและก็ยังไม่มีการสอบสวนหรือดำเนินการทางกระบวนการยุติธรรมแต่อย่างใดครับ ต่อมาอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเมื่อวันที่2มกราคมปี 2559 รัฐบาลซาอุดิอาระเบียก็ได้สั่งประหารชีวิตเชคนิมบากิรอันนิมนักวิชาการศาสนานักเคลื่อนไหวเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานของ muslim ชีอะห์ฝีปากกล้าชาวซาอุดิอาระเบียโดยรัฐบาลซาอุดิอาระเบียนั้นไม่สนใจคำคัดค้านของประเทศต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านครับ การจับกุมอายาตุลลอฮ์เชคอีซากอเซมและการจับกุมรวมทั้งการสั่งประหารชีวิตนักวิชาการศาสนาซึ่งเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณของประชาชนของบรรดาผู้ปกครอง muslim ที่อยู่ภายใต้แอกของมหาอำนาจจะเป็นเชื้อเพลิงนำไปสู่วิกฤตครั้งใหม่ในโลกอิสลามเพื่อทดแทนเพลิงกองเก่าที่กำลังจะมอดดับลง สำหรับเพลิงกองเก่านั้นคืออะไรพบกับผมและผ่ากระแสโลกได้ใหม่ในตอนต่อไปครับ